สามวิธีทำให้แฟนเก่ากลับมารักคุณค่ะครูเมแกนนะคะได้มีโอกาสไปอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะคะ The Law of Human Nature คือกฎธรรมชาติของมนุษย์นะคะใช้อารมณ์และความรู้สึกในการตัดสิน ข้อแรกปล่อยให้เขาเป็นอิสระค่ะ คุณอย่าคิดว่าคุณอยากให้เขากลับมาอย่างงู้นทำอย่างนี้ ยื้ออยากไม่มีประโยชน์ค่ะ ทะเบียนสมรสใบหนึ่งหรือความผูกพันอะไรที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็แล้วแต่ปล่อยค่ะ ปล่อยวาง ปล่อยให้เขาเป็นอิสระนะคะ ข้อสองค่ะ ดึงดูดเขากลับมาด้วยคุณค่าในตัวเรา อาจจะเป็นความเซ็กซี่ ความที่คุณดูกลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ความสวยงามของคุณนะคะ ความมั่นคงทางด้านอารมณ์ และความมั่นคงทางด้านฐานะสามารถดูแล take care ตัวเองได้ แล้วก็ความสบายใจอะค่ะ คือเขาอยู่แล้วเขาสบายใจเขาก็จะอยากอยู่กับเรานะคะ หรืออยากกลับมานะคะ ไม่ตั้งคำถามจู้จี้จุกจิกไม่เอาค่ะ ข้อสามนะคะ มีความสุขโดยที่มีเขาก็ได้ หรือไม่มีเขาก็ได้ ฉันสามารถหาความสุขได้ด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องมีคุณฉันก็อยู่ได้ อันนี้คือ สาม เทคนิควิชาที่ครูเมแกนอยากแบ่งปัน ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ